นี่นะซื้อซอสมา หลายขวดอยู่แล้วก็ซื้อน้ำแล้วก็มา ซื้อข้าวสารมา10 โลเองแต่ข้าวเหนียวซื้อเยอะอะไรวะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็น <laughs> แล้วก็ซื้ออันนี้ก็ ของเต็มเลย
Gäng is och
<laughs> แล้วก็ซื้อเนี่ยเต็มเลย ใช่ช้อปปิ้งเก่งลูซี่
Man bäst
<laughs> รีส เนี่ย อันนี้ลดราคาเหลือแค่30เอง ซื้อแบบนี้ด้วยนะถูกมากเลยอ่ะแต่ทำไมซื้อมาแค่นี้ก็ไม่รู้ทำไมไม่ซื้อ2แพ็คแต่ด้วยความเห็นว่าแถวบ้านกูก็มีที่กูไปเด็ดมาก็เลยซื้อแพ็คเดียวก็พอ เดี๋ยวไปหาใส่แจกกัน หิวน้ำซื้อน้ำมาดีที่แวะร้านวิลเลจแล้วมันขายถูก มาดูเสื้อผ้าก่อนดีกว่าไม่ใช่ซื้ออันนี้ซื้อมาจากรูสตา เนาะ ขายถูกมากเลยตอนแรกว่าจะซื้อ2อันแล้วแต่เอาอันเดียวนั่นแหละดีแล้ว ว่าเอามาแค่ปูนั่งไม่ได้เอามาห่มเนาะ จะทิ้งอันเก่าเพราะว่าอันเก่ามีแค่มันบางบางมากเพราะว่าอันเก่าอะ ซื้อถูกเหมือนกันแล้วมันบางเอาไว้ปูนั่งแล้วสีมันเป็นแบบ สีดำอันนึงแล้วก็อันนึงเป็นสี ลายตาราง แล้วโซฟามันเป็นสี เทาใช่ไหม ก็เลยวันนี้เจอถูกเหมือนกันแค่59โครโนเฮ้ย50โครโนแล้วมันเป็นสีเทา ก็เลยซื้อมา ริบบิ้นนี่หว่าเดี๋ยวเก็บไว้ เป็นริบบิ้นผ้าดี เก็บไว้เผื่อได้มัดอะไร <laughs> อีลูกช่างเก็บอีกแล้ว ว่าแต่แม่ทุกที มันดู นุ่มดีนะเดี๋ยวจะปูโซฟาไม่ใช่สิปูไว้ตรงที่ชิดนั่งอะเพราะนางนั่งโซฟานี้มาปีครึ่งแล้ว นั่งจนเห็นได้ชัดเลยว่าสีตรงไหนมันจะซีด เนาะ เขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนาะส่วนใหญ่คนสวีเดนก็จะมีแบบนี้แหละไว้นั่งห่มหน้าทีวีอะไรอย่างเงี้ยเนาะผ้าห่ม แล้วก็มาดู H&M ได้อะไรมา H&M โอ้คาวิโตตัวยาวเป็นหางว่าว เอาทิ้งก่อนเพราะว่าไม่คิดว่าจะส่งคืนอยู่แล้ว อันไกลอยู่ไหน อันนี้ลองใส่แล้วมันสวย แล้วมันใส่ได้เป๊ะเลยตอนใส่เพิ่งกินข้าวอิ่มด้วย ลดราคาจาก เท่าไหร่วะ200เหลือ60สวีดิช เนี่ยตอนนี้ลดราคากำลังดี มันเป็นสีชมพูอย่างเงี้ยใส่ก็ทำไมสวยเลยอะว่าแสงไงห้องลองเสื้อผ้าแสงมันจะเยอะ แล้วก็ตัวนี้ชอบมาก ตัวนี้แค่ ตอนแรกเห็นแล้วแหละเห็นตอนที่มันมาใหม่250ไม่ซื้อซื้อมาในราคา120ขาวมากสวยมากจ้า ชอบเพราะว่าผ้าดูผ้าโอ้โหผ้าแบบ งานดีแล้วก็กระดุมเนี่ยคือชอบอะไรแบบนี้มากเลย จะต้องไป เย็บเพิ่มแต่ เหลือตัวสุดท้ายไงมีแค่2ตัวอีกตัวหนึ่งไซส์ใหญ่แต่มันเป็นแบบเนี้ย แต่มันเป็นแบบนี้แล้วร้านเขาบอกว่า ให้ใช้เข็ม ให้ใช้เข็มเย็บผ้า จิ้มลงไป ห้ามตัดเพราะว่าถ้าตัดอะเดี๋ยวมันจะสโตได้ ให้ใช้เข็มจิ้มลงกูจะจิ้มยังไงวะ จิ้มจิ้มลงไปจิ้ม เอาเข็มจิ้มลงไปแล้วก็ <sighs> มัดข้างล่าง ได้แล้วได้แล้วยัดลงได้แล้วโอ้ ใช้เวลานิดหน่อย สวยดีแบบนี้จะอยู่กับพี่ปอได้นานนะเนี่ย สวยๆแบบเนี้ย <laughs> แล้วก็บอบบางแบบเนี้ย มันบอบบางจริงอ่ะเพราะว่าแค่ติดกระดุมก็ติดแล้ว เนี่ยลดราคาเหลือแค่120เองอะจาก250อะแล้วมันสวยมากแล้วแขนก็เป็นอย่างเงี้ย สวยอะ ชอบมาก ส่วนใหญ่ H&M อะถ้าเกิน100เนี่ยส่วนใหญ่จะคิดแล้วคิดอีกนะเวลามาลดราคาแต่ตัวนี้คือเอาเลยเพราะว่า มันใส่เป็นเสื้อคลุมได้แล้วก็คิดว่ามันใส่ได้หลายโอกาสมันแล้วมันดูแบบดูสิเนี่ยบลิงบลิงด้วย อันสุดท้ายก็คือเข็มขัด มีสติในการช็อปมากเพราะว่า เข็มขัดเนี่ยจาก100เท่าไหร่วะ150โอ้ยเมื่อกี้นี้เสื้อสีขาวถูกจาก300เหลือ120อ่ะ เข็มขัดก็จาก150เหลือแค่50คือแบบมีปัญหาอยู่อ้าวแล้วกูใส่ได้ไหมเนี่ย ลืมดูไซส์ด้วยไซส์ XS อ้าวนางปอมึงไม่ดูไซส์เลย ใส่ได้ไหมวะ ไม่น่าจะได้ <laughs> เห็นว่าสวยก็ซื้อเลยจ้ากู ติดพุง ใส่ไม่ได้แล้วซื้อมาทำไม ทำไมเธอเป็นคนอย่างนี้กิ๊กก่อน ไหนดูซิไหนลองเลื่อนสายสิ ลืมดูไงว่าเข็มขัดเขาก็มีใส่ปะวะนางปอ เอาเลื่อนซับอีกที เธอต้องอันนี้รูสุดท้ายนี่ รูสุดท้ายไม่พอเธอต้อง เพิ่มรูอีก ยังไงวะ อย่างนี้เหรอ อ๋อแล้วก็ใส่อย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้มีหัวสองอัน คือใส่ตรงนี้ไม่ได้ ต้องใส่ข้างบน ตายแล้วนางปอ ซื้ออะไรเนี่ย ใส่ไม่ได้ กูจะซื้อมาเพื่ออะไร เซ็งจุงเบยเซ็งจุงเบยสงสัยต้อง ไม่ได้ใส่แล้วสิ ต้องรัดไหปลาร้าเนี่ย <laughs> ถึงจะได้ คือมันเป็นยังไงสงสัยต้องได้เจาะอันสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยรูเนี่ย เสียดายอ่ะโง่จังเลย อันนี้คือการผิดพลาด ต้องให้คนที่เขาไซส์เล็กกว่าเรา แล้วมันดีด้วยนะ แล้วมันไม่ค่อยลดราคาบ่อยด้วยนะ เสียดายอ่ะ โอ้ เสียว่า เอาราคา50เนี่ยคือไปใส่ราคาเสื้อด้วย รีบซื้อไง โอ้จะลืม ขนาดยืนอยู่ในร้านนานด้วยนะ H&M อะเพราะว่า นะ มาเอาทรงซอสไปเก็บเลยก่อน ซอสนี่ซอสหอยจะแพงกว่า ซอสหอยมันจะ39เนาะ แล้วก็ซอสอะไรเนี่ย เห็ดเนี่ยจะแบบแค่30 29อะไรเงี้ยห่างกัน10แล้วพอดีซอส คือเรียกว่าอะไรอะซอสเห็ดอะมันหมดละก็เลยซื้อต้องไปซื้อ แล้วอันเนี้ยไม่มีก็เลยต้องไปซื้อเหมือนกัน ที่บ้านไม่กินอยู่แล้วไง ซอสอันเนี้ย นั่นคือซอสอะไรวะ ปรุงรสฝาเขียว แล้วน้ำปลามีอยู่แล้ว3ขวดก็เลยคิดว่าซื้ออย่างละ3ขวด มีอย่างละ3ขวดติดบ้านก็พอแล้ว แต่ก่อนมี 4-5 ขวดนานๆใช้หมดไม่ซอสเนาะ เพราะว่าซอสหอยอ่ะจะแพงกว่าไป10โครนนู่นเนาะ แล้วซอสหอยที่บ้านเหลืออยู่แล้วไง แล้วซอสเห็ดแบบหมดก็เลยจะไปเอาซอสเห็ด ก็มีอย่างละ 3-4 ขวดก็พอแล้ว แล้วก็ซื้อซอสฝาเขียวมา เพราะที่บ้านไม่เคยใช้เลย ไม่รู้ไปทำอะไร <laughs> ซอสเยอะใช้ไม่เป็นเก็บก่อน ที่เก็บซอสแล้วก็ได้ ถ้าร้าน Village นี่ได้อะไรก็จะได้พวกนี้ ดีเลยเพราะว่าไปเจอเขาเรียกอะไร ราคาโปรโมชั่นพอดี 3 ขวด 20 ถูกมาก แล้วก็บวก เขาเรียกว่าบวกราคาขวดมัน2โครนนู่นเนาะ ก็ซื้อมา 6 ขวด หนักหนักหนักมาก อันนี้เป็นของพ่อพี่คิดเพราะว่าพ่อพี่คิดชอบอะไรแบบนี้พี่คิดก็มีเครื่องอยู่ที่บ้านนะ แล้วก็ซื้ออะไร เขาเขียนว่าอันละ15ใช่ปะวะเฮ้ยไม่ใช่ละ เขาเขียนว่าขวดละ15แต่ตอนที่จ่ายไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ราคาโปรโมชั่น ก็เลยเอามา3ขวดพอเพราะว่าตอนนี้ผมสั้น น่าจะใช้ได้นาน ไม่ค่อยสระผม บ่อยให้น้ำมันจากธรรมชาติออกมาก่อนแล้วค่อยสระบ่อยเดี๋ยวผมแห้งเนาะก็ได้มา อันนี้หอมมาก ก็เลยเอาครีมนวดมาด้วย ของการนิเย่นะแล้วก็อันนี้เป็นอโลเวล่าก็น่าจะหน้าหนาวโอเคหน่อย soft แล้วก็ light ในกรี3วัน น่าจะโอเค แล้วก่อนหน้านั้นน่ะร้านเขาเรียกว่าอะไรร้านกุสตา เบียร์มั้งก็ไปซื้ออันนี้มาขวดละ20ขวดละ20 300 มิล อันนี้200 มิลอันนี้300 มิลก็ เท่านี้ก็น่าจะได้ปีหนึ่งแล้ว เดี๋ยวไปเก็บก่อน ขอเก็บของเลยได้ไหมนะขี้เกียจ พูดในกล้องละเสียเวลา <laughs> ก็หอม12แล้วก็แต่มันเหี่ยวมากเลยดูเดี๋ยว กระแตงเอาละ11มั้ง แป้งทอดนี่ซื้อมา2อันเลย เพราะเขาบอกว่ากิโลละแค่40ก็เลยซื้อมาแล้วอีกยี่ห้อหนึ่งอ่ะมันครึ่งกิโลมัน40เหมือนกันก็เลยเอายี่ห้อนี้มา <laughs> ได้กิโลนึงแล้วก็ถูกกว่าด้วย เอามา2โลแล้วก็น้ำปลาร้าพี่ไม้ อีก2ขวดเพราะว่ายังเหลือน้ำปลาร้านางฟ้าอีก3ขวดยังที่ยังกินไม่หมดก็เลยเอาปลาร้าพี่ไม้มาด้วย แล้วก็เอาแม่ประนอม มาลอง ทั้งๆที่ไม่ค่อยได้กินส้มตำเลยเนาะ แล้วก็ร้านนี้ขายตาลน่ะถูกมากเลยกระป๋องละ21เองก็เลยมา2กระป๋องแต่จะต้องดูบิลอีกทีเพราะบางครั้งราคากับบิลนี่ไม่เข้ากันเลย พริกไทยซื้อมานี่มันจะ65แล้วมันได้เยอะดี65โครน แล้วก็ซื้อแผ่นปอเปี๊ยะมาเพิ่ม2ห่อเองเพราะว่าไม่ค่อยได้ทำปอเปี๊ยะขายแล้วก็เอามา2ห่อเผื่อติดเอาไว้ นมไวตามิล1กล่องเพราะตอนแรกว่าจะกินแก้กระหายแต่ก็ซื้อน้ำมะพร้าวไปละ2กระป๋อง กิน ซื้อกระเทียมมากระเทียมถูกแค่โลละ48โครนเนาะที่อะไรวิลเลจมันขายถูกมาทำเวลาเจียวกระเทียมอย่างเงี้ย แล้วก็ซื้อเส้นอันนี้มาแค่ห่อเดียวเพราะว่าที่บ้านมีอยู่แล้วห่อหนึ่ง ตีนไก่ที่ไม่ได้กินตั้งนาน แล้วก็เรียกว่าอะไรโครุมก็คือไส้กรอกแบบเห็ด แล้วก็ ซื้อแครอทเพื่อจะมาเอาไปคืนแม่ย่า 4-5 หัวที่ไปยืมเขามา แล้วก็ซื้อขนมมานี่19โครนู โอ้ยว่าจะให้ลูกเพื่อนนะลืมเลยแล้วก็รสดีมาแค่ห่อเดียวอันเนี้ยพี่เขาฝากซื้อตัวเองมีแล้ว2ห่อก็เลยไม่จำเป็นต้องเอามา แล้วลาซานญ่านี่เป็นแบบสำเร็จที่เคยเห็นแล้ววันนี้ที่จริงอะ ราคามันแค่50เนาะแล้วมันลดราคาถูกไปกว่าเดิม5โครนูก็เลยเอามา โอ้ยตายละลาซานญ่าน้ำหก แล้วอะไรอีกนะ <laughs> แล้วก็เป็นถุงแบบเนี้ยถุงแบบเป็นซิปล็อก มันถูกอ่ะ ทุกคนจะไม่ซื้อเลยถ้ามันไม่ถูกที่เออร์บีอ่ะมันถูกก็เลยลองเอามา แนนซี่อ่ะซื้อก็เลยซื้อตาม แล้วเป็นถุงแบบนี้มันล้างได้ไงล้าง ก็เลยซื้อไซส์3ไซส์ที่แบบ3ลิตรมาแล้วก็ไซส์แบบ1ลิตรมา มันเป็นแบบนี้ เป็น ซิปล็อกแบบนี้แบบ ที่ คือแบบมันไม่ต้องใช้แล้วทิ้งมันสามารถล้างได้อีกเนาะ หรือว่าใครจะใช้แล้วทิ้งก็แล้วแต่มันตกแค่ ใบละ1 สวีดิชโครนเองเนาะ น่าจะใส่สมาร์ทโฟนได้ แล้วก็ซื้อแบบ3ลิตรมา3ลิตรนี่ก็คือใหญ่นะ3ลิตรนี่ก็คือใหญ่เลย ที่นี่เขาจะเรียกว่า1ลิตร2ลิตร3ลิตรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทุกครั้งจะซื้อเราจะมีถุงแซวๆเขาจะมีถุงแบบเก็บความเย็นเก็บความร้อนอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ถ้า ก็คือใส่ได้ถุงร้อนถุงเย็นบ้านเราเงี้ยนะ แล้วก็ได้ถุงมาอีกอันนี้ร้านเออร์เบียถูกดีอ่ะ60โครนูนะอันนี้3ลิตรใช่ไหม500อันน่ะแต่เป็นถุงแบบ ถุงหูหิ้วอะเนาะ ก็เท่าไหร่วะ90ใบร้อยอะไรเงี้ยแต่มันก็จะบางหน่อย ไหนจะลองดูซิว่า จะเผื่อเวลาขายอาหารอะไรเงี้ยเผื่อ ก็ใส่กับข้าวอะไรกับข้าวได้ เออใช่หรือว่าเป็นถุงขยะที่บ้านก็ได้นะเพราะว่าเมื่อกี้เอาไปวางข้างๆถุงขยะที่มันเป็นสีขาว <laughs> แล้วอะไรอีกวะ ไม่น่ามีอะไรแล้ว ข้าวสารอาหารแห้งไปละเหนื่อย